จุจุจุเอาให้ใส่จุให้ซิมให้เบิ่งนะ
ครับสุดยอดเลย
อ้าวสุดยอด เอาตาจุตับ โอ้ คักคักคัก ตอนพี่น้อง
สุดยอดเลย ตับอะแซ่บ ตับบ่มีเละเลยตับอะหวาน
แกงไข่เจียวมาทางนี้
ฮะ
นี่เห็นเลยข้ามถนนนะ
สุดยอด
ท่ากระท่า
โอ้หลายเด้นี่
นะครับ
แกงไปทางมาไปเลยดิ
แจ่วบ่ขมน่ะ
ผ่านบานเดียวผ่านบานเดียว
เดียว
เต็มตลิ่ง จุจะจุ ตอนใหญ่อะไรกับบ่กล้าเนาะ
อ๋อ
ดีเพิ่มดี
บ่ขมบ่ เอาลองไปเนี่ย
ดีดิ
เด้
เออ ต้องจังซี่ตั๊ว ยาวโลด
วันก็ซื้อมาได้ 150 ประกอบลาบกิน กินบ่หมดเอา
ใส้ย่างหอมๆ
คน
แม่บาดเนี่ย เพิ่มดีอีก ดีแท้บาดเนี่ย
ดีแท้
อาตา ชิมพอ เฮ้ย ยาวบ่บาดเนี่ย
เป็นไง
ดีเลย แซ่บเลย
เออ ยาวบ่บาดเนี่ย เมื่อกี้มันบ่ขมนะ เอาจวดจวดบาดเนี่ย
เมื่อกี้ใส่ยังไงมันก็บ่ขมเนาะ
เออ
นี่บ่ขมนะ
เอาจวด อ้อม อ้าว สุดยอดบ่บาดเนี่ย ขมแล้วบ่ ป้วน ตาสดบีโพดปานนี้พร้อม
สุดยอดเลย
ใส่กะคักวะ ใส่ย่าง เหลืองห้อยๆ